One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ และก็ลูกเพจทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมิตซูจริงใจจ้า วันนี้พัดกวงไถ่บางนานะคะ จะมารีวิวต้องบอกเลยว่า คันนี้แต่งโดดเด่นมากนะคะ อาจจะแต่งไม่เยอะจัดไม่ได้เต็มเท่าไหร่ เพราะว่าลูกค้า request มา แต่ขอแต่งแบบดุๆเดี๋ยวเราไปดูตัวนี้จะเป็น4 ประตู GT นะคะ เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ 928,000 นะคะ จากตัวดำๆที่ว่าดุๆแล้วลูกค้า request มาอยากแต่งให้ดุกว่านี้อ่ะเดี๋ยวไปดูว่า จากตัว GT ปกติแล้วเราแต่งดุแต่งดันนะคะ ออกมาหล่อๆเท่ๆ มีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มที่ตัวนี้เลยนะคะ จะเป็นตัวโลโก้ไททันสปอร์ตตัวนี้นะคะ รถเป็นสีดำนะคะ เราใส่ตัวโลโก้ไททันสปอร์ตที่เป็นสีแดงเข้าไปนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าตัดกันอย่างเหลือเชื่อเลยและสวยมากๆเลยนะคะ ตัวกระจังหน้าตัวนี้จากสีเงินเราทำเป็นดำเงาเข้าไปนะคะ ตัวนี้ แล้วเรามาดูด้านใต้เลยค่ะนำเสนอเลยจ้า ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตทรง RBS นะคะ แต่ว่าจากปกติที่ด้านล่างนะคะ จะเป็นสีเงิน ตัวนี้เราเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็น Black Edition เลยตัวนี้ แล้วก็มีหูหลอกให้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างว่ามีอะไรกันบ้าง ตัวนี้นะคะจะเป็นครอบไฟหน้านะคะครอบไฟหน้าจะเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะตัดด้วยสีแดงหล่อๆลุยๆไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีครอบไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะ เป็นดำเงาเหมือนกัน ครอบคิ้วกันชนด้านหน้านะคะ เป็นดำเงานะคะ เพื่อให้ match กับตัวกระจังหน้าและตัวสเกิร์ตหน้านะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าดุดันมากๆเลยนะคะ มาดูที่ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ เราใส่ซุ้มล้อ RBS แบบมีหมุด 6 นิ้วเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ และก็ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ จะเป็นล้อแม็กลายดอกไม้นะคะ ขอบ 18 ใส่ยาง Monster AT2 เข้าไปนะคะ บอกเลยว่าคันเนี้ยขับไปไหนนะคะ มีแต่คนมองเพราะว่าดุจริงๆดุมากแล้วหล่อด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ เรามาดูด้านข้างนะคะ เรามาดูตัวนี้ใส่ครอบกระจกมองข้างเข้าไปนะคะ แล้วก็กันสาดทั้ง 4 ประตูนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นข้อมือจับนะคะ ตัวนี้จะเป็นข้อมือจับเหมือนเดิมเราใส่เข้าไปนะคะชายบันไดเราทำสีดำให้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวพัดจะให้ไปดูภายในคร่าวๆนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นปุ่ม push start นะคะ กด push start นะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ มีหน้าจอเกียร์ออโต้6 speed ตัวนี้ บอกเลยว่าคุ้มมากตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กเหมือนเดิม ส่วนตัว styling bar หลังตัวนี้เราไม่ได้ใส่เข้าไปนะคะ อันนี้เป็นลูกค้า request นะคะ ลูกค้าอยากใช้งานจริงๆ ก็ไม่ต้องใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ครอบไฟท้ายนะคะ ตัวนี้เหมือนเดิมตัดด้วยสีแดงนะคะ หล่อๆลุยๆ ส่วนกันชนหลังในเมื่อข้างหน้าและตรงข้างๆนะคะ เป็นสีดำกันชนหลังเราก็แต่ง black เข้าไปอีกเลยจ้าทำให้รถออกมาหล่อๆดุๆเลยนะคะ แล้วก็ฝาเปิดท้ายกระบะเราใส่เป็นสีดำเข้าไปนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เรามีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ หลังจากที่พัดพาชมแล้วนะคะ เดี๋ยวพัดจะให้ลูกค้าไปดูนะคะว่า ตัวนี้ที่แต่งดุดำตัวนี้นะคะ แต่งหล่อๆแบบนี้เมื่อมองรอบคันมองภาพรวมๆแล้วหล่อขนาดไหนเราไปดูค่ะ ค่ะหลังจากที่ลูกค้าดูไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะบอกเลยว่า ลูกค้าอยากแต่งแบบไหนเราก็จัดให้ได้ทุกอย่างเลยจ้าอยากแต่งดุดุดันดันสายหวานสายซิ่ง หรือว่าจะเป็นสายหล่อๆลุยๆ เรา modify ให้ตามใจลูกค้าอยู่แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าต่างจังหวัด หรืออยู่กรุงเทพปริมณฑลนะคะ ติดต่อพัดเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีทั้งแต่งฟรีอุปกรณ์ทั้งหมดที่เรา รีวิวไปนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นของแถมจัดเต็มทั้งนั้น แล้วก็ยังจะมีส่วนลดให้อีกนะคะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ตอนนี้เรามีโปร ฟรีส่งนะคะ ฟรีส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะคะ ทั่วประเทศเหมือนเดิมเน้นย้ำนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องซีเรียสเลยจ้ะเราส่งให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะคะ แล้วก็หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถโทรหาพัดได้นะคะ ที่เบอร์ 0831103784 นะคะ ติดต่อพัดโดยตรงนะคะ หรือกดลิงก์ไลน์ด้านล่างนะคะ จะเป็นลิงก์ไลน์ส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวหาพัดโดยตรงปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวพัดจะให้คำแนะนำในการซื้อรถอย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็ ลูกค้านะคะที่สนใจแคมเปญมิตซูทุกรุ่นสามารถเข้าไปดูที่เพจ Mitsubishi ป้ายแดงแคมเปญแรงออกรถง่าย by พัดบางนาเป็นเพจของพัดโดยตรงเลยนะคะ หรือเข้ามาชมรีวิวรถสวยๆ หล่อๆ แบบนี้ที่ช่องมิตซูจริงใจ หลังจากชมแล้วรบกวนกดติดตามกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของพัดนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะมีคลิปรีวิวรถหล่อๆ สวยๆ อะไรไปชมกันนะคะ แล้วพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ